ค่ะในคลิปนี้นะคะเราก็จะมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับ รถยนต์คันนี้เลยนะคะเป็น Ford Ranger ปี 07 แต่แจ้งจดตั้งแต่ปี 08 นะคะทุกท่าน รถใช้งานมือเดียวนะคะ ตั้งแต่ป้ายแดงเลยนะคะ ก็เรียกกันได้ว่าเป็นรถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดงนะคะทุกท่าน ราคาคันนี้นะคะ 135,000 บาทต่อรองได้นิดหน่อยค่ะ เครื่องเกียร์ดีนะคะทุกท่านเป็นรถบ้านแท้นะคะ Ford Ranger 4 ประตูนะคะ น้ำไม่ดันควันไม่พุ่งช่วงล่างแน่นค่ะ บอดี้สวยเดิมเลยนะคะ ไม่เคยชนค่ะทุกท่าน สีสันรอบคันตามรูปนะคะ ก็มีริ้วรอยกันบ้างตามกาลเวลานะคะคานหน้าเดิมๆสวยๆค่ะ ภายในสวยสะอาดนะคะทุกท่าน แอร์เย็นเพลงมีฟังค่ะ ใครที่หาไว้ใช้งานนะคะ ได้ไปไม่ผิดหวังนะคะทุกท่าน เอกสารชุดโอนครบๆเลยนะคะ ภาษีพรบไม่ขาด ดูรถทดลองขับกันได้ที่แถวพุทธมณฑลสาย 2 นะคะ ติดต่อสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ นัดดูรถทดลองขับกันก่อนนะคะ ทุกท่านเพื่อเป็นการประกอบการตัดสินใจที่ดีที่สุดนะคะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองไม่ควรโอนมัดจำล่วงหน้าค่ะ ควรเดินทางไปดูรถด้วยตนเองเท่านั้นนะคะทุกท่าน สำหรับคลิปนี้นะคะแอดมินต้องขอตัวลากันไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะ